คุณแม่ทออาทิตนี้เนาะแขกรับเชิญสุดพิเศษที่จะมาบอกเกี่ยวกับเหนื่อยเนาะเคล็ดลับความเสร็จทำงานไปทำมือุมนี้ได้หูจักในมือนี่ทาริน่าเอ้ยซื้อไปทำมือซูมี้อยากจุ๊งเคล็ดลับของสาวคนนี้กันยังเน่ยนอนเป็นว่าตอนนี้เพื่อนนั่งยุ่ข้างอยู่หน้ากันแล้วสวัสดีสวัสดีคุณผู้ชมเ <c oughs> จ้าก็ <c oughs> เปอนคนอื่นคนกดเยก็คือสาวลูกขาลูกค้านะปกติแล้วก็ถือว่าจะเป็นพิธีกรวอตอนต่วันนี้เป็นคนที่แบบว่าจะมาบอกเคล็ดลับความงามตามคำขอ รู้ซึ่ามันนี้รู้สึกดีใจทำผสมเพราะว่าจระเขอนี่เห็นเพื่อนี่งามตลอดงามคนเดียวทนผสมเพราะว่าเพื่อนนี้ออร่างามตลอดมันนี้รู้สึกดีใจเพราะวันนี้เขาจะบอกเคล็ดลับความสุดกงามเพราะจระเขอที่เห็นกันก็บ่คอยมีเวลาทีว่าซิดี้มาแชร์มาล้มกันได้หลายเนาะเพราะส่วนใหญ่แล้วก็เห็นกันปุ๊บเฮ็ดเวียกท่าเรือกาดเต็มทีเลยและก็หลังจากนั้นก็ง่ายแก่มื้อนี้เดี๋ยวซีมีเวลาแมมวัอนี้ดิจูอาทนผสมนีต้องเบิงแล้วก็ต้องแบบว่าที่ต่างเป็นอย่างดีเพราะมันนี้ อาทานสา,านุทยจะบอกเกี่ยวกับเคล็ดลับแบบเจาะจงกันเลยเจ้าเนาะช <c oughs> ิว่าเป็นเคล็ดลับกับ,บโบเ,ลเลมลแล้วลมื้อนี้นี่คือจะเป็นเคล็ดบลับแล้วเพราะ <c oughs> ว่าชิมาแนะนํำให้ทุกคนได้ใช้เพราะว่ามีม,มีหลายแบรนด์ในท้องตลาดมีหลายยางที่หลายคนนี่ลังเลแบบว่า เอ๊สีไส้ตัวใดดีแล้วตัวนี้มันซีมอลกําเฮ้าดีบอกคือว่าเราถ่าได้ได้ทดลองทดลองมาแล้วประมาณกระปุกนี้เป็นกระปุกที่สองแล้วในการทดลองไซส์ป,ปกติแล้วถ้าเฮาสไส่เหี่กวกาสะเห็นผลน,นละเราต้องได้แบบไส้เวลาเดนบางทีสิ่งที่เห็นสิ่งที่เห็นผลไวที่สุดคือการแพร้อะไรจะเห็นผลไวใส้ประมาณเมื่อหนึ่งสองเมื่อจะเห็นผลเลยแต่อันนี้นี่ถ้าประกันเลยวา่าโบมีปัญหาก็คือว่าโบแพ้เพราะว่าคนผิวแพ้ง่ายใส่ได้และที่ในผิวเฮานี่ เนียนนุ่มขาวใสขึ้นระดับเลยนะก็คือตัวนี้ยูอากิเนาะตัวนี้เป็นไวชินิ่งเดรสว่าเป็นสิ่งที่แบบว,ว่าไซร์ลมาร์กนะคันโบมามร์กบอกล้ามาบอกต่อขนาดนี้เจ้าพป็นคนที่ถามว่าห่วงสูตรบอกกับค่อนข้างห่วงอยู่ไดแต่ว่ามือบบน,นี่น,นี่มาบอกเลยว่าเออตัวนี้ไซส์ดีอี๋อยากให้ค้นแบบแบบคล้ายๆคือวา่เอาเฮ้าเฮดบุญด้วยความงามเข้ากับชิ้ได้สิ้นดี กลับมาเข<ล>าบอกต่อยี่สิก็คือตัวน,นี้แหละที่มีฐาไซอยูผ่ผู้สึกว่าผู้สึกว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ว่าเป็นนว,วัตกรรมสูตรใหม่ล่าสุด<ม>เลยมาจากประเทศญี่ปุ่นมันบอกเมดอินเจแปนร้อยเปอร์เซ็นต์เลยจากญี่ปุ่นร้อยเปอร์เซ็นต์เลยทั้งสูตรทั้งโรงงานทุกอย่างรับประกันเลยมีเซอร์ติฟิเคตนาะเป็นจาก I O S นอสเป็น G M P มาตารฐานทุกอย่างนี่ถือว่ารับประกันปลอดภัยถามว่าถึงเรื่องบำรุงนะทามาจากญี่ปุ่นนะนี่นนะค่ะเป็นคนหนึ่งทีเสื้อมั่นหลายได้ สังเกตว่าว่าผิวหน้าคนญี่ปุ่นเขาเจะแบบนมเนียนนุ่มออร่าข่อนกับเด็กน้อยตลอดเวลาเลยนุหามีคนเสือว่าคนญี่ปุ่นเขาจะเป็นคนที่เอ่อวัฒนธรรมเขาเจะเป็นคนที่ละเอียดอ่อนใส่ใจทุกอย่างแล้วพอตัวนี้ผลิตภัณฑ์ o โ u รดทุกอย่างนี่มีคับประกันคุณภาพแล้วก็มีแบบว่ารางวัลอวอร์ดหลายๆอย่างเดี๋ยวเจ้าหนหนุหามาบอกว่านเ,เนาได้ทับเมียมาเดมีหลายอย่างอีกตัวนี้หากันรู้สึกว่าฟันใจแล้วก็ลองใส้ และสหรับผลิตภัณฑ์ตัวนี้นี่ส่วนในเรื่องของเอ,งอยียงไงในลหลายๆคนนี่แบบอยากจะพูดว่าอุผลิตภัณฑ์นี้เนาะจะเหมาะกับเฮาหรือบบประมาณนี้อันนี้เป็นคําถามที่ดีหลายเพราะว่าคือบางคนหน้าคําแต่จะมาใส่ตัวนี้นี่น่าจะสิวขึ้นบบจากที่ค่อยบ่มีสิวแต่ค่อยมีปัญหาหน้าคําซ่้ๆหรือค่อยหน้าใสายอยู่แล้วแต่เป็นสิวค่อยจะใส่ตัวนี้ได้บอ่าอ,อันนี้เป็นคําถามที่หลายคนถามมาคือตัวนี้ คือนุหาบอกเลยว่าถ้าขอพอรได้ฮนะที่เอาตัวนี้ไปให้ถ้าว่าใครแบบต้องการอยู่ะนะนุษหาจะให้พรได้เลยก็คือว่าตัวนี้ขวดเดียวเอาอยู่จบทุกปัญหาก็คือคนที่นีปัญหาเรื่องสิวหน้ามองค้ำทุกอย่างส่วนผสมมาจากธรรมชาติร้อยเปอร์เซ็นต์เลยก็คือลกแกะหรือว่าน้องแกะที่ฮาวููจักกันในภาษาบ้านเฮาเนะาะึ่วนผสมให้ผิวเฮานี่ เนียนขึ้นใสขึ้นคือข้างทักวีที่เฮาต้อยเสนหนาเขาเลยผิวเขาจะใสขึ้นระดับหนึ่งเลยแดดีนะเดี๋ยวช่วงนั้นถ่าจะสวอทให้เบงว่ามันมันใสขึ้นแค่แล้วกันมฮอกไกโดอี่ทุกอย่างจากญี่ปุ่นนมกับนมฮอกไกโดนผู้ชมเห็นนุธายยังเด็กนิมฟุซานหน้าเด็กตลอดเวลาเลยตอนนี้ต้องทักทายกันแบบให้ระดับี้ห้ต้องต้องเอื้อนมาเอื้อให้เบเรือต้องเอื้อนแบบแบบกันเองเลยบอก เป็นมูกันนะเพราะว่าหน้าเด็กเนาะหน้าเด็กที่หลีรุ่นสาวรน่นมาตั้งสี่นี่อาจจะแบบว่ารุ่นเดียวกันแต่ถามถึงอายุอีซี่นี่ย่านยกมือนบเลยอะไรนี่ <c oughs> <c oughs> เพราะเขาเลือกสันที่ดีเแล้วก็ว่าถึงเรื่องของส่วนผสมของทางยูกินี่ถ่ะมักที่สุดเลยก็คือว่ามีส่วนผสมทุกอย่างมาจากธรรมชาติหมดเลยคือนมจากฮอกไกโดตัวนี้สวยเสริมสร้างพวกคอลลาเจนที่ทนาหเขาเด้งเนียนใสแล้วก็ขาวขึ้นแล้วก็ทุกอย่างไวท์เทนนิ่งมาจากธรรมชาติหมดเลยเป็นประเภทของอาเพราว่าจะเป็นจากพวกดอกไม้กันนีได้พวกลาเวนเดอร์ดอกเบลียบศเนาะแล้วก็คอตตอนอย่างต่างๆซึ่งาพวกนี้สวยเห็นไห้เรื่องของเออคือ โรสแมรี่คนที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องอักเสบหรือว่าสิวอักเสบหน้าหน้าแพ้งไง่ายหน้าเป็นพื่นตัวน,นี้ไช้แล้วจะยุบลงทันทีเลยตัวน,นี้คืนหนึ่งเคทอนันทีทีใ่ใช้คุณจผิดผลดเลยและการส่วนผสมของเอยียงหลหลายๆอย่างที่อยู่ในนั้นที่เราคุณู้สึว่ามันดีอิหลิจัธรรมชาอมิอยากจะหู้ว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะ้อุรสึกว่าใช้ จบภายในก็พวกเดียวก็คือผู้ชมมีส่วนผสมของสารตันแดดมันบอกอ่าตัวนี้มีส่วนผสมเนาะก็คือว่าเป็น S P F 3 5 T A บวกบวกบวกเนาะึา่งว,ว่าตัวนี้มันจะดีในเรื่องของการแบบว่านอกจากบำรุงผิวเข้ไปนนะ้ำมันยังปงป,งป้องผิวเฮาจากแสงแดดและกับมลพิษมลภาวะคือ่บ้านเฮาเนาะสังเกตบ็ถึงว่าเขาใช้ยูเซกันกลแต่เข<อ>าเานมโบเห็นกระยาแต่ว่ามันมีมลพิษ อ้อมตัวเขาเลยคือเขาอ,อกอกจากนอกบ้านปุ๊บหรือบางที่อยู่ในบ้านซื่ๆมันกะหนให้หนา้าเขามาสก,กรปรก,แล,ะกะาาแล้วกะบรสะอาดแล้วแล้วกะอ้อมตัวเฮานี่คือตอนนี้เขาทานรายการยืนดอกไฟนี่นับบ่หลอดเลยหลังสี UVA UVB ถ้าใส่ตัวนี้แล้วคือจบเลยโบมีปัญหาก็คือสามารถที่จะออกบ้านได้เต็มที่คือใส่ตัวเดียวแล้วแบบว่าอ,อาหารขาดบริได้ก็แต้มคิ้วเติมซะแล้วออกบ้านได้เลยเจ้ซี่แล้วกะร่มไปถึงต่อกานขึ้นกะใส่ได้ตัวนี้น่ะ ตรงกลางคืนใช่ไลยใช่ได้แทบบออุตันร้อยเปอร์เซนต์เลยตัวนี้เพราะว่าคือบางคนบอกว่าเอ๊ไม่มีส่วนผสมของกันแดดมันจะอุตันบอที่ด้เป็นสิวตืมบอแต่ตัวนี้ฮับประกันร้อยเปอร์เซนต์เลยว่าทุกอย่างมางานเป็นอนุเม็ดน้อยซึ่งว่ามันปลอดภัยและก่ธรรมชาติมาทุกอย่างเลยและก่คือตอนกลางคืนหนี่หลายๆฝนสังเกตบอกว่าทาครีมบำรุงผิวไปแล้วก่อนที่นอนต้องขี้หยังลิ่นคอมลิ้นมือถือล้างสีอยูนันแหลมที่ที่น้าหม่มองค่ำ ขอบใต้ตาดำเส,ส่็งตัวนี้มันสวยป้องกันได้เลยเห็นให้หนาของเฮานี้ไม่ได้พักคอนเต็มทีแล้วจะบำรุงหน้าขเขาไปเนาะโอ้โน้งว่าผลิตภัณฑ์อื่นอื่นี่งฮุสุว่าจะบำรุงแต่กลางคืนแต่บ,บุบมีส่ <c oughs> สวนผสมของสารกันแดดในตัวแบบว่า แต่ว่าตัวนี้หนีหุ้วๆมีส่วนผสมของกันแดดแต่ว่าเป็นส่วนผสมที่ว่าอ่อนๆสามารถทนได้เวลากันแดดเพลกแดด35มันพอดีกันกับสภาพของเฮาเวลาลินเนีนค่าคอมพิวเตอร์โบลิโโทรศัพท์คือว่าป้องกันไปในสูงป้องกันได้เลยตัวนี้สบายหายห่วงไม่ต้องห่วงว่าตื่นมาหน้าจะซูมหน้าจะนี่จะบุ้มมีขนข้างเคียงอะไรเงี้ยยาวบอลค่ะเป็นชิ้นที่ถักกระลาแหว่งเฉยๆตอนทำทีที่เรได้ลองใส่เป็นถักกระแวงได้ว่าเอ๊ะมันเป็นไวเทนิ่คำเอาไวเทนิ่งเราถักจะยาน จะย่านที่สุดเลยแต่ว่าตัวนี้เป็นวิตเทนิ่งเดรสที่แบบว่ามันมันเป็นอินกริเดนซ์เซิงว่าเกรดพรีเมียมมันมีส่วนผสมอยู่อยนี้ทุกอย่างจากธรรมชาติแล้วก็ได้ผ่านมาตรฐานเนาะโครงงานของเพื่อนก็ผ่านมาตรฐานเลยก็คือว่าจะเป็น I S O เนาะแล้วก็ G M P การันตีแล้วก็เมดอินเจแปนร้อซ็แล้วก็ล้มไปถึงเพิ่นทรงผลิตภนนัณฑ์นี้มันมีแบบว่า หลายร้อยผลิตภัณฑ์โปรดัก์เข้าไปประกวดและวก็เข้าไปเทสเบิงว่าผลิตภัณฑ์ไดแบรนด์ไดอยู่ในเกรไดไหแต่ว่าแบรนด์ของเฮาน,นี่ก็คือยูอากิติดหนึ่งในท็อปนอะเป็นแบรนด์นี่คือตัวนี้เลยเป็นท็อปแบรนด์อเวอร์ด2018ตัวนี้ได้ได,ได้ไปครับประกันคุณภาพแล้วก็ได้โล่รางวัลมาเลยแล้วก็ลดไปถึงเป็นอาเซียนท็อป0ติดหนในนั้น ลองคิดเบ้งว่าในในบรรดาอาเซียนทามีจักประเทศแล้วก็มีเป็นจักรีล้านแบรนด์แต่ว่าในตัวนี้ของฮองคืวติสเป็นท็อปที่แบบอันดับต้นๆอีกทัวเป็นการกันตีทาบูซูมิฮุสุวามันใจล้ะกใส่เลวปลอดภัยยางเนนนอนทัวมีการันตีที่เลยลกนอยากจะบอกว่าโฮงงานเรื่องอย่งก็แล้วแต่ญี่ปุ่นเขาจะซีเรียสหลายเรื่องของปลอดภัยเรื่องส่วนผสม้าบ่ปลอดภัยเพิ่นบอออกใบเซอร์ติฟิเคให้เด็ดขาด แล้วก็บอรอนุญ,ญาตให้เฮดบอให้ออกออยอีนนอันนี้สิว่าทับประกันได้เลยอันนี้ก็<อ>กัฮู้หละฮู้สึกมั่นใจแล้วแหละดูท่าไปอ่านข้อมูลแล้วกัศึกษามาด้วยตัวของเองแล้วก็ฮู้สึกมั่นใจจะ่อยกล้ามาลองไซนาตัวเองอ่าซึ่งในมือนี่เนาะจะให้ทผูุสมนี่เห็นภาพพร้อมกันเพราะมือนี่นี่น่าจะเทสให้ทผบ้สมเห็นพร้อมกันเนาะอ่าให้ดูท่าเปิดเปิดทางเทสให้เบิ่งเลยเพราะว่าเป็นครีมประมาณใดู้สุวาดู่าว่าทาปุ๊บมี่จู้สุวาเห็นผลข้างทําอีทีไซค์คือข่าวขึ้นนระดับเลยตี้อา <อ>เดี๋ยวทาจะเอาให้เบลงเนาะมันะจะเป็นสีขาวนาแมนตัวนี้เดี๋ยวจะไ้ดีนะอาให้เบลงเลยนีจะเป็นส่วนผสมเนาะจะมีส่วนผสมของการแดดร้อมและก็ขาวขึ้นในหนึ่งระดับเลยเวลาทีเท้าเนาะาเป็นคนที่เวลาทีเท้าหนาแล้วโบคอยมักถูปันดจะเป็นคนที่มักตบ,ตบตบตบเข้าไปให้มันซึมเข้าไปสู่ใต้ผิวหนังของเหง้าส่วนสูงมันจหอมเนาะหอมบนโอมันเป็นแบบธรรมชาติอย่าลืมมีส่วนผสมของ ลาเวนเดอร์ดอกแมกโนเลียมีคอตตอนมีโรสแมรี่พวกอญินต่างๆชิ่เกียวเอาเทปไห้มันบอกลเซตประกับพืชตะกุลส้มมีอาบูตินจากพวกตะกุลเชอร์รีชิว่าตัวนี้นี่สามารถใส้แบบเพียวๆได้เลยบ่ต้องทาเองว่ต้องทาอีย่างตืมคือแบบง่าบๆไปเลยมือธรรมดาถ่ายพักงาทาได้ตัวนี้บำลุงและกับ คิ้วขาดก็ได้ได้เลยงามเลยงามแบบคิ้วปุ๊บออกบ้านออกบ้านได้แต่นี้นี่อ่ะเดี๋ยวค่ะจะจะให้เบิ้งเลยว่าเบิ้งที่ทากับเบิ้งทีโบธาเศษสีมันจะต่างกันมันจะขาวใสขึ้นระดับหนึ่งเลยหรือก็จะเนียนขึ้นแล้วก็ที่สําคัญเนื้อของมันโบโบเยิมกันเหื่อกันน้ำได้โบไหลเงียมระวังมือคือเนี่ยบุญปีไหมกันแดดได้หอมแล้วก็ที่สําคัญกันน้ำหอม น้ำสาดมาโลซันทิสาดเต็มที่เลยเ่าแล้วกับบำร,บรุงนนนหน้าไปพร้อมหน้าบ่พังแน่นอนเจ้าก็คือว่าหน้าสนใจอีีเนาะแล้วสุรปลายที่ว่า ติดตามในปัจจุบันนี้เนาะสนใจอยากจะได้ผลิตภัณฑ์เดีสามารถสั่งได้ทั้งเ่ยแอุยสามารถตริดต่อได้เลยเนาะก็คือจะมีเป็นเจโดเจวียงแล้วก็ฮั่น365ติดต่อได้เบอร์ดโดทรเทงหน้จาจอปัจจุบนันนี้มาเป็นครอบครัวของพวกเราแล้วก็มาอุ่นหนุนเราได้ห้ามห้งองได้เลยว่าบุคิดหวังนุ่หากการันตีว่ามาไส้ดีไส้มาน้วยถ้าแบบลองมาหลายแบรนด์แล้วแต่ว่าตัวนี้มันพะิเศษอีหนละีเพราะว่าส่วนผสมมาจากธรรมชาติและนุ่หาศึกษามาครบแล้ว บต้องห่วงบต้องบ่าต้อง,งให้ทุกทานนี่แปลว่าเป็นคนที่แบบว่ามานางศึกษาเองเป็นมหาศึกษาครองมูอทุกอย่างมาให้แล้วเฮียพ้อยทดลองกรเฮียพ้อยแล้วถัปวาประกาศอีว่าประเ้ถ้าแพ้พวกเขายินดีทีมเงินกับทีมงานยูอากิมหาปวงเฮารอดน้องใจบึงนาะภัยที่ว่าอยากจะได้หรือว่าอยากจะสมใจแบบนี้นาะสามารถที่จะโอบถาายละเอียดเพิ่มเติมกันได้เบอร์ที่ว่าพวกคนณต้การทานในปัจจุบันนี้และมหฮศตอนนี้ก็ต้องขอบใจสารนุธาเลยล่ะขอบใจที่มาบอกเกี่ยวกับเคล็ดลับค้อมวลคำงามให้กับปีหน้านาะแลระการทำาผบโซมิคุัจากในมินนี้